สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานราศีธนู ราศีธนูพิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า พลังงานราศีธนูนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศีธนู โอเค ชาวราศีธนูนะฮะ พลังงานในปัจจุบันคุณได้ Queen of Pentacles Queen of Pentacles ในปัจจุบันนี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะต้องใจกว้างนะครับผมเปิดใจนะ welcoming sensible มีเหตุและผลนะครับผมมี ความรู้สึกมีเมตตารู้สึกดีๆนะฮะผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีเลยมีงานให้ทำมีโอกาส เข้ามาหาคุณนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าคุณเองอาจจะต้องเปิดกว้างเจอคนผู้คนมากหน้าหลายตาในตอนนี้นะฮะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะได้เจอบุคคลหลากหลายนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวโสดนะฮะหรือไม่โสดก็ตามนะฮะแต่ยังไม่มีคอมมิชเมนต์ใช่ไหม <laughs> เเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะได้เจอคนมากหน้าหลายตานะฮะเป็นช่วงเวลาที่ ในช่วงเวลานี้ผมรู้สึกว่าคุณเองอาจจะเจอคนที่ทั้งจริงใจไม่จริงใจเข้ามาเพราะฉะนั้น go by the book go by the rules นะฮะเป็นสถานการณ์ที่ ก็มีเกณฑ์ของคุณใช่ไหมมีตำรามีคู่มือของคุณเพราะฉะนั้นก็ คัดเลือกนะฮะในสถานการณ์นี้ให้ดีแล้วกันนะครับผมโอเค clarify นะครับผมคุณได้ คุณได้ Page of Pentacles บอกแล้วครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะ manifestation สำหรับใครที่โสดเนี่ยแล้วอยากจะมีคู่นะ ผมรู้สึกเลยว่ามีเกณฑ์นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้มี commitment หรือว่าเป็นคู่แท้อะไรก็ตาม แต่ว่า Page of Pentacles เป็นอะไรที่ทำให้คุณเองตื่นเต้นได้เสมอนะฮะ Page of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ เข้ามาเล่นๆแต่จริงๆ เหมือนทีเล่นทีจริงนะฮะ คือเข้ามาอาจจะพูดคุยนะ คุณเองอาจจะแทบไม่รู้สึกว่าเขาเข้ามาด้วยซ้ำเพราะอาจจะมาในลักษณะที่เหมือนกับในความสัมพันธ์เนี่ย Page of Pentacles จะค่อนข้างมีมาดมีการเหมือนกับจริงๆ อาจจะเหมือนเข้ามาโดยที่เหมือนกับเขาไม่ได้สนใจคุณแต่จริงๆเขาสนใจคุณลักษณะ step จะเป็นสถานการณ์เหมือนกับอ๋อเออเดี๋ยวตรงนี้ช่วยเอาไป Copy ให้หน่อยนะหรืออาจจะถ้าเป็นเจ้านายหรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะฮะหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่มีข้ออ้างอะไรสักอย่างเกี่ยวกับงาน หรือเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วเขาอยากจะเข้ามาสร้าง conversation หรืออยากมามาสนทนากับคุณเท่านั้นเองนะครับผม เป็นสถานการณ์ที่ โอเค ในเรื่องที่น่าสำคัญที่น่าสนใจและสำคัญมากอีกอันหนึ่งก็คือ Page of Pentacles คือเรื่องของ financial opportunity นะฮะ มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามานะฮะสำหรับใครที่ชาวราศีธนูที่กรอบแล้วกรอบอีกนะครับผม จะได้ ชื่นมื่นซะหน่อยนะฮะในเรื่องของการเงินนะครับผม financial opportunity นะฮะมีสถานการณ์เรื่องของการเงินเข้ามานะฮะโอเค คุณได้ <laughs> คุณได้ Ten of Swords นะฮะเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าในขณะที่มีคนเองสนใจตัวคุณเนี่ยก็มีคนที่เป็นศัตรูเข้ามา แล้วก็มีอุปสรรคพอสมควร แล้วมีเรื่องราวที่ตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังนะฮะรวมไปทั้งคนที่เข้ามาเองอาจจะนะฮะไม่ได้ คือไม่ได้เป็นโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่าเป็นโสดแหละแต่ว่ายังเคลียร์กับความสัมพันธ์เก่าไม่จบนะฮะด้วยพลังงานของ Ten of Swords พูดง่ายๆว่าหลักฐานยังปักอยู่กลางหลังนะฮะยังเป็นสถานการณ์ที่เอ่อยังมีอะไรอยู่นะฮะเป็น deep wounds นะฮะบางบางสิ่งบางอย่างมันจบสิ้นลงแล้วแต่ว่ายังหลงเหลือ รอยแผลของความสัมพันธ์นั้นเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะต้องใช้เวลาหรือเยียวยาหรือเป็นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ ไม่ควรจะรีบร้อนแม่พอพูดถึงเรื่องของความไม่รีบร้อนเนี่ย หนูราศีธนูนะ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะรีบนิดนึงนะครับโอเค clarify พลังงานนะฮะได้ Six of Cups โอเคเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกเลยว่า ไม่ว่าจะเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ยังมันยังไม่จบสิ้นมันยังไม่เสร็จนะฮะด้วยพลังงานของ Six of Cups เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะต้องไปดีลอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อดีตในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีนะฮะแฟนเก่าคนรักเก่าสามีภรรยา เจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะลูกน้องเก่าคุณเองยังต้องดิวอยู่ยังไม่ขาดงานเก่าของคุณยังดิวต้องไปสะสางยังไม่เสร็จนะฮะมี งานที่ส่งไปแล้วแล้วคิดว่าเสร็จแล้วอาจจะตีกลับออกมาแล้วก็ต้องมานั่งทำใหม่นะเป็นสถานการณ์ลักษณะนั้นนะครับผมอืมโอเค อ่ะเพราะฉะนั้นพลังงานใจกว้างๆก็ถึงจำเป็นต้องมีในช่วงนี้นะฮะสำหรับชาวราศีธนูตรงนั้นนะฮะมีโอกาส มีความใจกว้างมีสิ่งเดิมเข้ามามีสิ่งใหม่เข้ามานะฮะให้เริ่มนะครับมีบางสิ่งบางอย่างจบสิ้นลงแล้วแต่ยังคาอยู่นะ อ่ะทำไมต้องเจออย่างนี้ <laughs> หมอคะ มันเพียวๆลื่นๆไม่ได้เหรอ ในอดีตคุณได้ Eight of Wands จริงๆแล้วผมเชื่อว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ที่คุณตัดสินใจจากตัวคุณเองหรือว่าตัดสินใจจากอดีตของคุณหรือตัดสินใจจาก partner ของคุณเองต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้า trouble หรือว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับมันเกิดเพราะคุณตัดสินใจในอดีตของคุณชัดเจนนะฮะด้วยพลังงานของ Eight of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณเริ่มอะไรใหม่ คุณคิดว่ามันอาจจะดีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะปรากฏว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วคุณเองจะต้องข้ามผ่านมันไป Clarify uh, Eight of Wands ในอดีตคุณได้ The Star อ๋อโอเคผมรู้สึกว่าสิ่งนี้สิ่งที่คุณทำและคุณตัดสินใจสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี้ยคุณเองคิดว่าในอดีตมันคือเป้าหมายของคุณนะฮะมันคือเป้าหมายของคุณมันคือสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณอยากจะไปนะฮะเออ พอมองย้อนกลับมาแล้วสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นเป้าหมายเหมือนกับเป้าหมายของคุณเนี่ย มันก็ยังใช่อยู่แต่ว่ามันมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะต้องแก้ไขนะครับผมเข้าใจว่าสิ่งไหนจบแล้วสิ่งไหนใหม่สิ่งไหนเริ่มต้นนะฮะแล้วต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆที่คุณเองกำลังมีอยู่นะครับโอเค คุณได้ King of Pentacles นะฮะอืมเป็นสถานการณ์ที่คุณเองตัดสินใจผมไม่อยากจะบอกว่าคุณเองตัดสินใจโดยที่คิดว่าดีแล้วนะฮะเพราะเพราะว่าอะไรครับผมเชื่อว่าในสถานการณ์นั้นที่คุณตัดสินใจมันอาจจะดีจริงๆก็ได้ตาม ตามสถานการณ์หรือตามวิสัยทัศน์ของคุณในเวลานั้นนะฮะอืมแต่ว่าผลลัพธ์มันอาจ not quite อาจจะไม่ใช่สักเท่าไหร่นะฮะถ้าคุณใช้เกณฑ์ใดๆในการตัดสินใจแล้วในอดีตของคุณเนี่ยคุณเองอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมและว่าอาจจะต้องใส่ข้อมูลเข้าไปหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมไม่งั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการตัดสินใจในอดีตของคุณเนี่ยสร้างปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอยู่ตอนนี้หรือสิ่งที่คุณเจอในตอนนี้นะครับโอเค Clarify คุณได้ Eight of Wands อืมเป็นสถานการณ์ที่คุณเองตัดสินใจอย่างรวดเร็วโอเคเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับว่าตัวคุณเองตัดสินใจเร็วจนเกินไปบนพื้นฐานข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วนทำให้ผลลัพธ์ออกมา ไม่ถือว่าแย่แต่ไม่ได้ดีที่สุดและมีเรื่องราวที่ยังต้องกลับไปจัดการหรือเก็บนะฮะหมายถึงคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณแต่เขายังอยู่ในความสัมพันธ์เดิมที่เลิกลามาแล้วแล้วก็ต้องใช้เวลาในการจัดการความสัมพันธ์นี้ซึ่งทำให้คุณเองจะต้องรอหรือว่าทำให้คุณเองจะต้องทบทวนสิ่งต่างๆระหว่างความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะฮะเป็นสถานการณ์ลักษณะนี้นะอ่า โอเคในเรื่องของการงานก็แบบเดียวกันเหมือนกับตัวคุณเองอ่าเข้าใจว่าคุณเองจะได้ทำสิ่งนี้แล้วในเรื่องของการใหม่ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าพอคุณทำปุ๊บคุณเองยังต้องสะสางงานเก่าหรือสิ่งที่คุณยังทำอยู่โปรเจกต์เก่ายังไม่เสร็จหรือเสร็จไปแล้วตอนที่คุณตัดสินใจมาแต่ว่า ตีกลับมาแล้วคุณเองยังต้องกลับไปแก้ในสถานการณ์เก่าในงานเก่าของคุณยังไม่จบสิ้นตรงนั้นนะครับโอเคอ่ะ ค่อนข้างที่จะยังต้องแก้ไขอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ มาเราดูพลังงานหรือดู message เพิ่มเติมข้อความเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะสำหรับ ชาวราศีธนูนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณได้ Eight of Pentacles นะฮะเป็นสถานการณ์ที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ เหมือนกับจะต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะหรือสร้างอะไรให้เกิด สิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรมั่นคงหรือว่ามีเสถียรภาพมากขึ้นผมรู้สึกว่าการตัดสินใจในอดีตเร็วไป คุณเองอาจจะต้องรอสถานการณ์ให้ชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะในความสัมพันธ์นะตอนนี้อาจจะยังไม่มีภาพชัดเจนมากนักแล้วตอนนี้คุณเองควรจะโฟกัสกับ โอกาสไม่ใช่โอกาสเเขาเรียกอะไรนะ ความสัมพันธ์เก่าของคุณสิ่งนั้นที่ยังค้าคาสิ่งที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่เนี่ยให้เสร็จสิ้นก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับผมเป็นสถานการณ์นั้นนะ และในเรื่องของ โอเคคุณได้ The High Priestess อ่าเป็นสถานการณ์ที่สิ่งที่เป็นความลับนะฮะสิ่งที่เคยเป็นความลับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตัวคุณเองมองไม่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่อ่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการแต่ไม่เคยเปิดเผยจะต้องพลิกกลับมาแล้วก็เปิดเผยหรือว่านำมา พิจารณานะครับผมผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับไอ้ สถานการณ์ที่เคยเก็บงำไว้แล้วก็ไม่ได้เอามาพิจารณาเนี่ยเอากลับมาทำมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์จะต้องทำใหม่และชัดเจนมากขึ้นและมีข้อมูลมากขึ้นเหมือนกับก่อนการตัดสินใจในอดีตของคุณเนี่ยตัดสินใจบนพื้นฐานโดยที่ข้อมูลมันไม่ครบเพราะว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างเร็วแล้วเป็นการตัดสินใจที่ เหมือนกับค่อนข้างที่จะมั่นใจไม่ฟังเสียงของ รอบข้างของคนอื่นทำให้ตัดสินใจพลาดไปเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้เนี่ยต้องแก้ไขสิ่งเดิมตรงนั้นให้เสร็จสิ้นก่อนนะ ในความสัมพันธ์นะครับคุณได้ข้อความได้ Page of Swords เป็นสถานการณ์เรื่องของ จะมีการพูดคุยสื่อสารมากขึ้นทำความเข้าใจมากขึ้น มีการติดต่อมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ที่ตัวคุณเองจะนัดเจอ partner ของคุณหรือพูดคุยหยิบยกประเด็นที่ยังค้างคาหรือยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยมาพูดคุย เพราะฉะนั้นคุยให้เคลียร์ทำให้ชัดเจนนะครับผมอาจจะต้องรอนะผมไม่เชื่อว่าหลังจากคุยปุ๊บแล้วตัดสินใจได้ปั๊บแล้วก็สถานการณ์จะดำเนินไปเลยผมผมไม่เชื่ออย่างนั้น เพราะว่าคุณได้ Ten of Swords นี่คือ re มันคือ restart reboot reset นะครับเพราะฉะนั้นใช้เวลา พลังงานในเรื่องของการงานของคุณคุณได้ Queen of Cups โอกาสยังเสนอนะฮะโอกาส present themselves in front of you เป็นสถานการณ์ที่โอกาสยังรอคุณอยู่ ผมเชื่อว่าโอกาสใหม่เนี่ยให้เวลา กับคุณไปจัดการสิ่งที่ยังสะสางไม่เสร็จสิ้นสำหรับตัวคุณนะฮะโอ้สะสางไม่เสร็จสิ้น โอ้เจ๋งสะสางไม่เสร็จสิ้นชอบชอบอ่า ด้วยพลังงานของ Queen of Cups นะฮะคุณเองจะต้องมี compassionate มีเรื่องของความเมตตา มีความใจเย็นในสถานการณ์ ใจเย็นกับตัวคุณ ใจเย็นกับ partner ของคุณ ใจเย็นกับอุปสรรคของคุณ ใจเย็นกับ สถานการณ์ของคุณนะถึงจะแก้ไขได้ คุณได้ Ten of Wands เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานผมรู้สึกว่ายังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องเคลียร์ต้องทำนะเออผมรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องหมูหมูเลยนะที่ต้องจัดการปัญหาและอุปสรรคหรือสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ย ถือว่าเป็นงานยักษ์งานยักษ์งานยักษ์ งานยักษ์งานใหญ่งานหนักนะเพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีนะฮะถึงจะเสร็จสิ้นนะครับ คุณได้ Five of Wands อืม เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะเจอคนอื่นท้าทาย เจอความท้าทาย เจอ disagreement ความไม่ลงรอยกันนะฮะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานผมรู้สึกว่า เคลียร์ยากกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยผมรู้สึกว่า แค่ จับเข่าคุยกันในเรื่องที่ไม่ได้เปิดเผย หรือเรื่องที่ยังไม่ได้คุยกันในตอนแรกเนี่ยก็จบ แต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยเหมือนกับจะต้องเขาเรียกว่าล้างไพ่ทำใหม่เลยนะครับผมเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ from the ground up คือเหมือนกับเป็นสถานการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะตั้งแต่เรื่องงานนะผมรู้สึกว่างานนี่น่าจะ move on หรือเคลื่อนที่ยากกว่านะฮะ โอเคอ่ะพลังงานในอนาคตหมอคะแล้วอย่างนี้งานติดๆล่ะรู้แล้วแล้วแล้วในอนาคตจะเป็นยังไงคุณได้ Three of Cups นะฮะ ในเมื่อ <coughs> ทำคนเดียวไม่ไหวนะฮะ ในเมื่อทำคนเดียวไม่ไหวหาเพื่อนทำนะฮะด้วยพลังงานของ Three of Cups บ่งชี้เรื่องของ partnership friendship นะฮะเรื่องของการเข้าร่วมหุ้นส่วน ผมรู้สึกเลยว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะรอดไม่รอดจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับหุ้นส่วนของคุณด้วย ขึ้นอยู่กับหัวหน้าของคุณ ขึ้นอยู่กับลูกน้องของคุณ ขึ้นอยู่กับ collaboration เรื่องของความร่วมมือของแต่ละทีมของตัวคุณ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ Three of Cups เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะ ประสบความสำเร็จอย่างน้อยในระดับหนึ่งที่น่าพอใจ แล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างดีในเรื่องของการงานเราต้องแก้ไขแล้วก็ ใช้เวลามากกว่านะฮะโอเคนั่นคือพลังงานที่ผมมาฝากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับมีปัญหาปรึกษาหมอปอง add ไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์